นี่นะครับ ก็ เดินทางอยู่กับเราเช่นเคยนะครับ คนหลังเลน อัปเดตถนน ขุขันธ์วังหินนะครับ นี่ กำลังถมดินเลย น่าจะประมาณ 2 ปีนะครับ สัญญา 2 ปี โอ้หมุนแบบ <laughs> หมุนแบบน่ากลัวเกิน โอ้เด็กน้อยปั่นจักรยาน มันเลี้ยวเข้าเลยนะ รถบรรทุกก็จะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ากำลังก่อสร้าง แต่ก็เป็นรถ เขาเรียกรถอะไรนะ รถบดกับรถอะไรนะ
รถตั๊กแตน
ตักแตน เหมือนตั๊กแตนใช่ไหม
แมงม้า
บริเวณนี้ก็อยู่ อะไรนะ บ้านอะไรเนี่ย ชาวบ้านไหนเนี่ย เกือบจะถึงวังหินแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็แบบ เบรกอะไรอะ เบรกหลุม
โอ้ยบ๊ายบาย
ซ้ายมือก็จะเป็น ที่พัก พนักงานเนี่ย นอนแบบนี้เลยนะ โคตรเท่ครับ เขาก็น่าจะถมดินเนาะถมดินแล้วก็ เอาอะไรเนี่ย ดิน ลูกรังอะมา ทำนาอีกที ตรงนี้ก็ ปรับให้ได้ระดับ นี่มันต้องเอาขึ้นมาเนี่ยมาตากให้มันแห้งเนาะ นี่นะครับน่าจะเอาขึ้นมาตากให้มันแห้ง โซนนี้ทำเร็วนะโซนนี้ ที่พักอีกที่หนึ่ง มันตากแดดให้มันแห้งแล้วก็อัดเข้าไปใหม่ บรรยากาศครึมๆนะครับวันนี้ แดดได้หน่อย โอ้ย ขวามือเกือบ ลงข้างถนนเนี่ย ปลูกอะไรซ้ายมือ ยางพาราเหรอ ใช่ไหมไม่ใช่ ยางนาเหรอ
ระวังระวัง
ตอกป้ายนะ ถ้าทำป้ายไปนี้ก็โอเคนะกลางคืนนะจะได้แบบ มองสะท้อนหน่อย ถ้าบางที่ไม่มีป้ายนะครับ บางที่ไม่มีป้ายจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับกลางคืนถ้าก่อสร้าง ตลาดไทยวังหินนะครับอ๋อบริเวณนี้ ตลาดไทยก็ ใหญ่มากนะ ใกล้จะถึง รอยเชื่อมแล้ว เอ้าคันนี้ทำไมเท่ อ๋อเอาไอ้นี่ขึ้น เท่ ถ้าเสร็จก็จะวิ่งสะดวกขึ้นนะครับเส้นนี้ ขุขันธ์วังหินศรีสะเกษ ใช้เวลาไม่นาน เขาไปตั้งกล้องอะไรข้างๆ สอง ระดับ นี่ตรงนี้ทำ น่าจะได้เยอะแล้วนะครับ อัดเสร็จเรียบร้อยโอ้โหเบรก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 
โอ้รถเยอะมากเลยนะ
อะไรอ่ะ
รถติด
รถติดข้างหน้านะครับโอ้เยอะมาก ติดอะไร ติดข้างหน้ายาวเลยนะครับ น่าจะมีรถช้านะครับ เส้นนี้ก็ถือเป็นเส้นหลักนะครับ น่าจะทำ ตั้งนานเลยนะครับ อ๋อมีรถช้านะครับรถน่าจะเป็นขนไม้หรือเปล่า นี่นะครับก็ถึง ทางเชื่อมแล้วครับตอนนี้4เลนนะครับจากอำเภอวังหินนะครับนี่ เอาคันนี้ทำไมขับอะไร เอาดูขับ <laughs> รู้จะไปหรือจะไงครับเนี่ยเอาขับชิวยังเลยครับติดอะไรนะครับ ติดข้างหน้าไหม ซ้ายมือ
ก็ทำนี่เนาะ
เอาทำไมขับแบบนี้นะ <laughs> อ้าวอะไรเนี่ยครับดูครับขับกลางเลนโอ้โห อะไรครับเนี่ย
แกจะกลับรถหรือเปล่าเดี๋ยวแกเปิดไฟเลี้ยว
รถไม้ก็อยู่ซ้ายมือนะดูเอางงครับงงครับงงครับคันนี้ ขับยังไงกันแน่เนี่ย งงเลยนะครับ ไม่รู้จะไปทางไหน โอเคครับผมคลิปนี้ก็ จะจบไว้เพียงเท่านี้ครับรอชมคลิปต่อไปนะครับอันนี้ก็ ชมจากอัปเดต ถนน มาเชื่อมถึง4เลนนะครับ โอเคครับผม